สวัสดีครับ อาจารย์ A PMI Academy Pro นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง PMP Concept สำหรับ PMBOK Process Flow นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับอาจารย์ก็จะอธิบาย Concept นะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับ เวลาทำข้อสอบจะได้นึกถึงในภาพของ Flow Process นี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเพิ่งเข้ามาชมคลิปของ Ajarn A Channel ในครั้งแรกนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่อง Ajarn A Channel นะครับเอาเราไปดูกันเลยนะครับตัว PMBOK Concept มันเป็นยังไง โดยปกติเนี่ยเราก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาเราจะทำงานเนี่ยนะครับมันในของ PMBOK อันนี้ก็จะเป็น 6 Edition นะครับซึ่งตัว 6 Edition เนี่ยมันก็จะเป็น Concept เพื่อที่จะเอาไปทำข้อสอบบวกกับตัวเราเรียนรู้เรื่อง Agile เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะทำข้อสอบได้ แต่เพื่อความเข้าใจด้วยความชัดเจนนะครับอาจารย์เลยสร้างคลิปนี้ขึ้นมานะครับนะโดยที่ปกติเนี่ยเวลาเราจะ manage โครงการเราก็จะมีประกอบไปด้วยเนี่ย50 process group ถูกไหมครับไล่มาตั้งแต่ initiating ถูกไหมครับเริ่มตั้งแต่แรกนะครับวางแผนการดำเนินงานหรือ executing แล้วก็มีการตรวจสอบ monitor ลองดูซิแล้วก็ control ให้ได้ตามที่เราวางแผนไว้ สุดท้ายถ้าทำตามทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน QC หรือจะผ่านลูกค้าหรือ end user ต่างๆ มาตรวจเช็คเนี่ยก็จนถึง closing ต่างๆเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเราจะทำโครงการอ่ะสิ่งแรกเนี่ยเขาเรียกว่า develop project charter นะครับเราก็ต้องสร้าง project charter ขึ้นมาก่อนนะครับโดยเนื้อหาของ project charter เนี่ยหลักๆก็คือการ assign ใครเป็น PM มีอำนาจในการใช้ resource ของโครงการ ซึ่งตัวนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลก็จะเป็นลักษณะของ high level ซึ่งจะเป็นลักษณะของ key personnel ใครบ้างนะครับ ซึ่งตัว key personnel เนี่ยเราก็จะได้จากอะไร process ที่ชื่อว่า identify stakeholder ถูกไหมครับ เรารู้ว่าใครเป็น major หลักๆเนี่ยเราจะได้ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็น PM ฝั่งของลูกค้าเนี่ยคือใครและทีมของลูกค้ามีใครบ้าง ตัวนี้ก็จะใช้เป็น key stakeholder นะครับที่สามารถที่จะระบุไว้ใน Project Charter ก็ได้ ซึ่งสำคัญนะฮะ และ Project Charter เนี่ยก็จะเป็นตัว Input สำหรับการวางแผนนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Develop Project Management Plan ซึ่งตัวนี้ก็คือเหมือนจะเป็นแผนโดยรวมนะครับ โดยรวมทั้ง knowledge ที่เหลือนะครับ ก็คือตั้งแต่ scope time cost quality resource communication risk stakeholder นะฮะ รวมถึง procurement อะไรต่างๆนะ การจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นอยู่ใน Develop Project Charter ซึ่งตัว Develop Charter เนี่ยสิ่งที่ได้มาก็เรียกว่า Project Management Plan นั่นเอง ซึ่งตัว Project Management Plan นี่ถือว่าเป็นแผนหรือเป็น procedure ต่างๆนะครับ ถ้าใครเข้ามาเป็น team member ใหม่เนี่ยเขาก็ต้องอ่านแผนตัวนี้นะครับ ซึ่งแผนตัวนี้เดี๋ยวประกอบไปด้วยอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายในท้ายคลิป โดยตัว Project Management Plan เนี่ยก็จะเป็นตัว Input สำหรับตัว Direct and Manage Project Work ชื่อมันก็บอกแล้วแล้วกำหนดทิศทางแล้วก็ manage งานให้ได้ตามที่เราวางแผนใน Project Management Plan นั่นเอง ซึ่งไอตัวเนี้ยตัว Project Management Plan เนี่ยเขาจะไม่เป็นตัว Input สำหรับตัวมันเองเห็นไหมฮะส่วนใหญ่ก็ Project Management Plan ก็จะ Input ถัดไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ 2 ตัวเนี้ยจำไว้เลยนะครับก็คือไม่ใช่ตัว Input สำหรับ Develop Project Charter แล้วก็ตัว Input สำหรับ Develop Project Management Plan แต่จะเป็นตัว Input สำหรับ Direct and Manage Project Work แล้วก็ Process ที่ผ่านมาที่เหลือนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นตัว Input หมดเรามาดูนะครับว่าไอตัว Direct and Manage Project Work เนี่ย Output ของมันคืออะไร Output ของมันคือ Deliverable ไง เห็นไหมครับ เรา manage งานให้ออกตามแผนเขาเรียก deliverable คือของที่จะต้องส่งมอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยก็คือถือว่าสำคัญนะครับ เหมือนทีมงานเราผลิตงานออกมาและ deliverable เนี่ยนะครับ แต่ตัว deliverable ตัวนี้มันไม่สามารถที่จะส่งถึงลูกค้าได้เลย เราจะต้องมี process ชื่อว่า control QC นะฮะ หรือว่า control quality เนี่ยเขาจะเอาตัว deliverable ตัวนี้นะครับมาทำการตรวจสอบว่ามันได้ตามที่ตกลงกันไว้ไหม ซึ่ง process นี้ถือว่าเป็น process ภายในนะครับเขาเรียกว่า deliverable internal verification คือการตรวจสอบภายในว่าไอตัว deliverable เนี่ยมันใช้ได้หรือไม่ใช้ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตรวจสอบเนี่ยแล้วไปส่งถึงมือลูกค้าเนี่ยโดยที่เราไม่ได้พิจารณาอะไรเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันอาจจะทำให้ลูกค้าเจอแล้วก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามีการตรวจสอบจาก Control Quality แล้วเนี่ยนะครับถ้ามันผ่านเนี่ยเขาเรียกว่า Verify Deliverable คือ Deliverable ถูกการตรวจสอบแล้ว อันนี้เราก็จะส่งต่อไปที่ Validate Scope ขั้นตอนนี้แหละ ขั้นตอนนี้จะต้องเอาลูกค้ามาตรวจสอบตัว Verify Deliverable เพื่อที่จะให้ลูกค้า accept อีกทีหนึ่งนะครับ Control Quality เนี่ยหรือไม่ผ่าน QC เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่า change request ครับ ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงให้ได้ที่มันตรงตามที่เราตกลงกันไว้สำหรับ acceptance criteria ต่างๆนะครับ ซึ่งไอตัว change request เนี่ยนะครับมันจะเข้าไปสู่ process ที่ชื่อว่า perform integration change control นะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีเขาเรียกว่า change control board นะครับ ในการตรวจสอบว่าไอ้ change request ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยที่เขา request มาเนี่ยควรจะได้รับการ approve หรือเปล่า หรือไม่ approve หรือเปล่านะครับ โดยองค์ประกอบเวลาเขาจะ approve หรือไม่ approve จาก change control board หรือ CCB เนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าไอ้ตัว work performance report เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับใน monitor and control project work เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างดูภาพรวม แล้วคณะการทำงานของ CCB เนี่ยเขาก็จะพิจารณาว่าไอ้ change request ที่ได้มาเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันได้รับการ approve จาก change control board ไอ้ตัว approve change request เนี่ยมันก็จะต้องเป็น input ของ direct and manage project work เพราะว่าเราจะได้ตรวจสอบว่าไอตัว approve change request ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้ตรงตามกับสิ่งที่มีการ approve หรือไม่ แต่ในกรณีถ้าไม่ง่ายๆเลยครับเขาก็จะเก็บไว้ใน change log ก็ change log มันก็จะเป็นตัวที่บอกว่า change ที่เขาเสนอมา CCB เนี่ย change control board เนี่ยได้รับการ approve ไหม หรือว่า reject หรือเปล่า ได้รับการปฏิเสธ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเนี่ย มันก็จะระบุไว้ใน change log นะ อันนี้ก็จะเป็น process ที่เกิดจากการ approve หรือไม่ approve จาก CCB ถัดไปนะครับ ถ้าตัวข้อมูลเนี้ย approve change เนี่ยเราก็ต้องเป็น input direct and manage project work ใช่ไหมตัวเนี้ยมันก็ต้องเป็นตัว input สำหรับ control quality ด้วย เพราะเราจะได้รู้ว่าไอ้ตัว approve change เนี่ยมันมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และไอ้ deliverable ที่เขาจะผ่าน QC เนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงตาม approve change หรือไม่ แล้วถ้าสมมุติว่าผ่านก็ validate scope เรียกลูกค้ามา ถ้าไม่ก็เหมือนเดิม loop เดิมนะครับ แต่ loop นี้ผมก็จะคิดว่าเออมันผ่านนะ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันก็จะเห็นไหมฮะ validate scope เนี่ยมันก็จะเรียกลูกค้ามาเห็น deliverable customer acceptance ยอมรับหรือเปล่า ซึ่งถ้าไม่ยอมรับนะครับก็ change request เห็นฮะมันก็จะเป็น loop เดิม แล้วก็พิจารณาเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้ามัน yes ก็คือว่าลูกค้ายอมรับเนี่ยไอ้จากคำว่า verify deliverable เนี่ยมันจะเป็น accepted deliverable เห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือเราสามารถที่จะส่งไปใน process ชื่อว่า code and project phase ได้เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันก็จะเป็น final report final deliverable transition การส่งมอบนะครับ ลูกค้าก็happy นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะเป็น loop หลักๆ ใหญ่ ๆ นะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัว process ไม่กี่ตัวเองนั่นแหละครับ ที่มันจะเกี่ยวข้อง แต่อย่าลืมว่ามันมี process ทั้ง 49 process เดี๋ยวเราไปดูว่าใน 49 process เนี่ยมันจะฝังอยู่ไหนบ้างนะครับ เรามาดูความเกี่ยวข้องของตัว process อื่นๆนะครับว่ามันจะเกี่ยวข้องตัว process flow อะไรบ้างนะครับ อันแรกนะครับก็คือใน planning นะครับก็อย่างยกตัวอย่างเช่นใน scope knowledge นะครับสิ่งที่ได้มาเห็นไหมครับใน scope knowledge เนี่ยมันก็คือจะได้ scope management plan requirement management plan มันก็คือรวมอยู่ใน project management plan นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือว่ากันด้วยขอบเขตของงานนะครับถัดไปนะครับมันก็คือจะเป็นตัว schedule นะครับสิ่งที่ได้มาก็คือ schedule management plan นะครับก็คือเป็น procedure ที่ใช้จัดการในการทำ tracking schedule เป็นยังไง มันก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ project management plan นะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ ในขณะเดียวกันมันก็จะมี define activity และ activity list create WBS เนี่ยมันก็อยู่ใน planning อย่างเงี้ยมันก็คือจะเกี่ยวข้องในแต่ละ process group ยังไง ถัดไปก็คือจะเป็นตัวเรื่องของตัว cost cost ก็คือเป็น cost management plan นะฮะ ก็จะว่ากันด้วยเรื่อง cost นะฮะ ใน cost knowledge ก็จะมี determine budget มีตัว estimate cost ต่างๆนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัว planning หรือแม้กระทั่งเรื่อง quality เห็นไหมมันก็จะได้ quality management plan ก็จะลิงก์อยู่ในตัว quality นั่นเอง อยู่ใน project management plan นั่นเองนะครับ เกี่ยวข้องกับ knowledge อื่นนะครับ resource เหมือนกัน เราก็จะได้แผนในการจัดการเรื่อง resource คนของ material เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเป็นยังไงก็อยู่ใน project management plan communication management plan เห็นไหมครับ ก็อยู่ใน communication knowledge นอกจากนั้นเรื่อง risk เห็นไหมฮะ ความเสี่ยงก็ได้ risk management plan ก็อยู่ภายใต้ project management plan procurement ก็คือกลยุทธ์ว่าเราจะจัดซื้อจัดจ้างภายนอกเป็นยังไง ก็อยู่ใน project management plan นะฮะ procurement management plan สุดท้าย stakeholder เหมือนกันนะฮะ stakeholder มันก็อยู่ใน engagement plan นะครับ ส่วนตัว process แรกก็จะเป็น identify stakeholder ซึ่งตัวนี้ก็คือมันจะอยู่ในช่วง initiating นะฮะที่ได้กล่าวไว้แล้ว เห็นไหมฮะ นี่คือความเกี่ยวข้องกันในช่วง planning ของตัว process อื่นๆเรามาดูตัวในเรื่องของ monitoring and control group สิเนี่ยมันก็จะลิงก์เรื่องของ scope ก็จะเป็น control scope output ของ control scope ก็ change request work performance information ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเขาว่าอยู่ใน control group นะ monitoring and control group ในเรื่องเวลาก็ control schedule นะฮะก็เหมือนเดิม change request work performance information นะครับหรือ control cost ก็จะได้ change request กับ work performance information information ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่อง cost เมื่อกี้ schedule ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง schedule มันเรื่อง scope เห็นไหม work performance information ก็จะเกี่ยวเนื่องในแต่ละตัว knowledge ของเขานะครับนอกจากนั้นก็จะมี control quality นะครับที่เราบอกไปแล้ว QC ว่างานไหนจะได้ verify หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูนะฮะนี่ control quality อันนี้นี่คือ output ของมันนะครับ ส่วนถัดไปก็จะเป็น control resource นะครับ ได้ change request work performance information เหมือนเดิมแต่ในเรื่องของ resource monitor communication ก็ได้เหมือนเดิมฮะ change request work performance information ในเรื่องของตัว monitor monitor risk ก็เหมือนเดิม change request work performance information ต่างๆนะครับ เห็นไหมมันลิงก์กัน เห็นไหมครับ ถ้าเราจำ49 process เราก็จะลิงก์กันได้นะ เพราะว่าถือตัวนี้ผมพยายามจะให้เห็นภาพรวมว่ามันลิงก์กันยังไงนะ procurement ก็เหมือนเดิมนะฮะ change request and work performance information monitor stakeholder ก็ได้ change request and work performance information เกี่ยวข้องกับเรื่อง stakeholder ว่าตอนนี้เขาต่อต้านหรือว่าสนับสนุนโครงการเราขนาดไหนนะแล้ว change request ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนเป็น change กลยุทธ์ในการสื่อสารให้เขารู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถัดไปนะครับมาดูซิว่าใน executing เนี่ยนะฮะมันมีตัวไหนบ้างนะครับ เห็นไหมเวลาเรา direct and manage project work อ่ะสิ่งที่ได้มามันก็คืออะไร มันก็คือ deliverable ถูกป่ะครับ มันคือ deliverable เนี่ย deliverable และ deliverable เนี่ยเราก็จะดูว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีการ manage knowledge เราก็จะได้ lesson learn register นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น output ของมัน ในการทำเรื่อง quality เราก็จะ manage quality เราได้ report quality เราได้ผล test ในการประเมินเอกสารต่างๆ มี change request นะครับที่เป็น output ออกมาใน process นั้น acquire resource นะครับก็คือการได้มาซึ่ง resource นะครับในช่วง execute คือเราต้องไปหาว่าเครื่องจักร material อ่ะเราต้องเป็น physical resource assignment ได้ไหมยังเพื่อที่จะทำงาน แล้วได้คนมายังก็ project team assignment นะ resource calendar คือว่างไหมนะเพราะเรา assign เขาไปแล้ว เราก็ต้องระบุในปฏิทินว่าเขาไม่ว่างนะอะไรอย่างนี้ หรือถัดไป develop team เห็นไหมในเรื่องของ resource เหมือนกันก็คือเราก็จะได้ว่าทีม performance เป็นยังไงบ้างนะเราพัฒนาเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง change request ให้เขา training ไหมนะครับส่วน manage team ก็ดูซิว่าเราจะต้อง manage เขาไงในกรณีที่เขาไม่เชื่อฟังเขาต้อง change request คือเปลี่ยนเขาไปย้ายไปทำโปรเจกต์อื่นหรือเปล่า หรือว่าเอาคนมาแทนนะในเรื่องของการ manage communication นะฮะสิ่งหนึ่งก็ต้องได้ project communication ก็คือว่าเอกสารอะไรที่เราจะสื่อสารในทีมในโครงการเนี่ยเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็น weekly report นี่ก็ถือว่าเป็น project communication presentation หรือว่าเป็น performance report ต่างๆ มันก็ถือว่าเป็น project communication นี่การสื่อสารในการทำงานนะครับนะหรือว่าเรื่อง implement risk ก็อยู่ใน executing ของ process group นะครับ implement risk ก็จะได้ change request ถ้าเรา implement ตามที่เราในวางแผนในแผน risk response เป็นยังไงบ้าง นะครับเนี่ยมันก็จะเป็น output ออกมา Conduct procurement ก็คือเราได้เจ้าก็คือ selected seller ก็คือ award ให้เขาเป็น agreement ต่างๆนะสุดท้ายเนี่ยก็คือ manage engagement ก็คือ manage stakeholder เนี่ยให้เขามีอยากมีส่วนร่วมกระตือรือร้น ให้เขาเป็นคน support ทีมเราเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้าง output ก็ change request ก็อาจจะเปลี่ยน strategy ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับตัว PMP นะครับ Exam PMBOK Process 4 นะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นความเข้าใจโดยภาพรวมนะครับแล้วเราก็ไปศึกษาใน detail ในแต่ละ process มันมีไว้เพื่ออะไร ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะฮะในภาพรวมเพื่อที่จะนำไปใช้ในการสอบ PMP Exam นะครับแล้วก็อย่าลืมเน้นเรื่อง Agile นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาจะมีคลิปเกี่ยวข้องกับ Agile มาให้ดูนะครับมาให้ฟังแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ A PMI Academy Pro ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ